Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากส่วนท้ายเลยนะครับ ส่วนท้ายบนสุดนี้ อ่ะ เดี๋ยวหนึ่งรอบสนาม ม้วนหนึ่งรอบสนามนะครับ ม้วนหนึ่งรอบสนาม แล้วจะอธิบายทีละชิ้นนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ จากชิ้นบนท้ายนะครับ นี่สติกเกอร์ดันลอปเฮ้ย ไม่ใช่ เออ นี่ไม่ใช่อะไรแต่งเป็นสติกเกอร์นะครับ นี่เลย ไฟท้ายนะครับ นี่ รถไม่ล้างอยากรีวิวนะครับ โอ้โห นี่เป็นไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายแต่งตัวนี้เป็นไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตรงนี้สั่งสั่งจีนมานะครับ จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นี่แหละครับ ราคาไฟท้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดกุญแจให้ชมนะครับ เปิดไฟด้วยเลยดีกว่า นี่ นี่ครับ นี่เป็น เอฟ ซี นะครับ นี่บายบายเร็วบายบาย <laughs> นี่นะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายผมตอบรีเลย์เพิ่มนะครับ ให้ให้มันกระพริบได้นะครับ ไม่อยากเหมือนใครนะ ให้มันกระพริบนะครับ ต่อรีเลย์เพิ่มเติมนะครับ ปกติมามันจะติดตลอด อ่า มาที่ส่วนสเตอร์หลังดีกว่านะฮะ นี่สเตอร์หลังนะครับ สเตอร์หลัง รถไม่ล้างอยากรีวิวอีกแล้วนะครับ ดัมปี้นะครับ จริงๆเป็นน็อตทองนะครับนี่ แต่ตอนนี้กลายเป็นสีดำแล้ว นี่ครับ สเตอร์หลังจอมไทยนะครับ สี่สิบหก ฟันนะครับ ยึดด้วยน็อตทองนะครับ แล้วก็โซ่เป็นโซ่จอมไทย เอ็กลิงหมุดทองนะครับ ซื้อมาใหม่หมุดทองอย่างสวยเหลืองอุ้ยหุยตอนนี้มันเริ่มจะสีซีดนะครับ เหลือเป็นสีขาวละ ดำหมุดทอง X ลิงนะครับ ตอนนี้แบบ X ลิงนะครับ มันจะมีทั้ง O ลิงและ X ลิง ตอนนี้ผมสั่งเป็น X ลิง ก็คือได้ความทนทานนั่นเอง แล้วก็นี่นะครับ เป็นหมุดย้ำ <laughs> หมุดย้ำสองอัน <laughs> แล้วก็มาที่ท้ายนะครับ ยึดท้ายหางปลานะครับ เป็นสีทองนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือหลุดหาย <laughs> หลุดหายนั่นเองนะครับ ก็คือตอนนั้นผม ถ้าใครที่เคยถอดเพลาออกแล้วอะแล้วทีนี้ตอนล็อกเพลาแล้วต้องมา อ่า confirm เช็คตัวนี้ให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่งั้นมันจะหลุดหายนะครับ ผมก็ซื้อของ Ninja หกห้าศูนย์ มาใส่นะครับ ตัวนี้สวิงอาร์มมันเหมือนกันเลยกับ Ninja หกห้าศูนย์ ก็เลยซื้อของ Ninja หกห้าศูนย์ มาใส่นะครับ เป็นยี่ห้อฟาเกียนะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สั่ง Shopee มานะฮะ แล้วก็ส่วนล้อเนี่ย สีล้อก็จะเป็นสีล้อสีทอง hyper chrome นะครับ หลายๆคนก็ถามกันมานะครับ ว่าสีล้อเป็นสีอะไร แล้วก็ราคาเท่าไหร่ นี่ผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ว่าสีทอง hyper chrome นะครับ ทำที่ร้านบอลช็อปชลบุรีนะครับ ราคา สี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาที่ ตัวนี้เลยนี่ ขาจับปักข้างนะครับขาจับปักข้างแล้วก็เป็นชุดปักข้างนั่นแหละนี่เป็นปักข้าง Brembo โลโก้แดงนะครับ ปักข้าง Brembo โลโก้แดง ตัวนี้ปักข้าง Brembo โลโก้แดงซื้อมา สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้ เป็น ตัว สี่พันห้าร้อย แล้วก็ส่วนขาจับปักข้างเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับเป็นงานของพี่โดเลสซิ่งนะครับพี่โดเลสซิ่งน่าจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่ขายขาจับปักข้างตัวนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนสายเนี่ยจะเป็น ชุดสายของเอิญนะครับสายเอิญแท้นะครับปอกเอิญแท้แล้วก็ ตัว อ่าพวกข้องอต่างๆนะครับเป็น ฟิตนะครับงานของฟิตนี่แล้วก็ไล่ด้วยน็อตไทเทนะครับนี่น็อตไทเทแท้นะครับไทเทแท้สีประกายม่วงนะครับ ไทเทแท้ ก็ชุดสายเนี่ย สามพัน ชุดสายแล้วก็ค่าแรงไล่เบรกนะครับ สามพัน นะครับ แล้วก็ส่วนน็อตตัวนี้ก็ตัวละเจ็ดสิบนะครับนี่สองสามสี่ห้าตัวนี้ก็ใช่นะครับนี่ไทเทเหมือนกันนี่ไล่ลมนะฮะ อ่า โอเคมาที่ spool ยกหลัง spool ยกหลังสีทองนะครับตัวนี้ไม่แพงนะครับ ประมาณร้อยเดียวร้อยร้อยกว่าบาทนี่แหละอ่า ไล่มาที่ ตัวนี้นะครับฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกหลังนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีของตรงรุ่น ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับผมก็ซื้อของ แซด สี่ร้อย มาใส่นี่เป็นตัว Z ตระกูล Z นั่นแหละสีทองตัวนี้ไม่แพงครับ ประมาณเจ็ดสิบบาท อ่า แล้วก็ทำสีพักเท้าหลังนะครับทำสีพักเท้าหลัง powder coat นะครับ สองข้างเลยนะครับสองชิ้นชิ้นละสองข้างเอ้ย สองข้างข้างละสองชิ้นเออรัวแล้วเราแล้วก็ ทำสีไปประมาณ สี่ห้าร้อยบาทนี่แหละครับนี่ทำสีไปแล้วก็ตัวนี้ เป็น ตัวต่อพักเท้าหลังนะครับตัวต่อพักเท้าหลังเป็นงานของ Magnum Racing Shop นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับเป็น อ่าเพจขายของอะไหล่แต่ง แซด ยี่สิบห้า ที่เป็น เพจของผมเองอ่าตัวนี้เพจผมเองผมเป็นขายเองผมขายเองเป็นเจ้าของนี่แหละก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับเพจ Magnum Racing Shop นะครับหรือว่าคอมเมนต์ สนใจก็ติดต่อเข้าไปที่ Facebook เคโตเคโตก็ได้นะครับเป็น Facebook ผมเองหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับตัวนี้นี่ ดู แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นท่อนะครับเป็นท่อ ท่อสแตนเลสปลายคาร์บอนนะครับเป็นสติกเกอร์ เอ อาร์ ตัวนี้เป็น slip-on ของ Burnout นะครับนี่เป็นชุด slip-on Burnout นะครับ ที่ผมใส่ตั้งแต่ ครั้งแรกเลยที่ใส่มามันจะเป็นปลายทรง ปากตัดนะครับตัวนั้น เป็นชุดของ Burnout เลยนะครับแต่เป็นตรงรุ่นของ แซด เก้าร้อย นะครับไม่ใช่ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า โดยตรงเพราะว่า ตอนที่ผมออกมาใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีท่อ ที่วางขายสำหรับ ZX ยี่สิบห้า ตรงรุ่นนะครับในประเทศไทย ก็เลยต้องหาของ Z เก้าร้อย เนี่ยเทียบมาใส่นะครับก็คือทรงเข้ากันได้พอดีนะครับ แตกต่างกันที่ขายึดเนี่ยแตกต่างกันที่ขายึดตรงนี้ที่ผมต้องต่อพิเศษ ซึ่งถ้าใส่ตรงรุ่นเนี่ยต้องต่อขายึดอยู่ดีครับ เพราะว่าใส่ตัวต่อพักเท้านะฮะ มันจะเยื้องออกไปอ่ายังไงก็ต้องต่ออยู่ดี แล้วก็ slip-on นะครับ ตัวนี้รถผมล้มมานะครับ รถล้มมาแล้วก็เลย ปลายเสียหาย ก็เลยถอดปลายทิ้ง แล้วก็ซื้อตัว ปลายปากเฉียง อ่าคาร์บอนมาใส่นะฮะตัวนี้ อ่าแต่ชุดนี้เป็นชุด slip-on ของเบิร์นเอาท์นะครับ งานสวยนะครับเบิร์นเอาท์ชอบนะครับ ไม่ทิ้งนะครับ ชอบเบิร์นเอาท์นะครับ ใส่ตลอดแล้วก็ นี่เลยมาที่ตัวนี้นะฮะชุดบนฝั่งถังน้ำมันเลยดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็น กันรอยหำเอ้ยกันรอยถังคาร์บอนนะครับเป็นของโมทีฟนะครับ งานทั่วไปเลยตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามสี่ร้อยมันซื้อซื้อมานานมากครับ ผมติดตั้งแต่หกห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้ติด ซี บี หกห้าศูนย์แล้วก็ลอกออกมาใส่มาใส่ Z พันแล้วก็ ตกลงมาเป็นมรดกตกทอดจนมาถึง ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก็ลอกมาใส่เริ่มเหลืองแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น อ่ากันรอยถังอ่ากันรอยถังก็ ร้อยสองร้อยนี่แหละ ราคามันจำไม่ได้นะครับจำไม่ค่อยได้ แล้วก็มาที่ตัวนี้เลยทีเด็ดฝั่งนี้กันบ้าง นี่สนัดฝั่งนี้ดีกว่าจะได้ชี้ง่ายๆตัวนี้เป็นแปะข้างถังนะครับ แปะข้างถัง นี่หลายคนเพื่อนๆนะครับ สงสัยว่าที่เห็นผมโพสต์ในรูปนะครับว่าจะถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าแปะข้างถังซื้อจากที่ไหนนี่เลย ผมตอบได้เลยนะครับ วันนี้ก็คือตัวนี้เป็นแปะข้างถังของ Z สี่ร้อย หรือว่า Ninja สี่ร้อย นะครับ Z สี่ร้อย Ninja สี่ร้อย ตรงรุ่นนะครับ แล้วเรามาตัดตรงนี้เอาจริงๆมันจะมีแหลมมาอย่างเงี้ยมีปีกมาอย่างนี้ อ่าแล้วทีนี้เราก็ตัดตรงนี้ออกเพื่อให้มันเข้ากับรูปร่างถังของ ZX ยี่สิบห้า ของเรานะฮะใส่เข้าไป ตัวนี้ก็ สามร้อยมั้งครับนี่สามร้อยประมาณสามร้อยราคาก็ผมก็จะประมาณให้นะครับ คือผมจำราคาไม่ได้ทั้งหมดหรอก ผมก็จะประมาณให้อ๋อลืมลืมลืมนี่เป็นยางหลังนะครับ ยางหลังของดันลอปนะครับ เป็นยางหลังดันลอปชอบมากนะครับ ปีกปีกใหญ่มากปึ๊บนี่เป็นยางหลังดันลอป ไซส์ร้อยหกสิบ ทับหกสิบนะครับ นี่ ยางหลังร้อยหกสิบทับหกสิบนะครับ เป็น Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่นะครับ เป็นยางกึ่งสนามนะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ ลงสนามได้เลยนะครับ ยางตัวนี้สนามได้ถนนได้พื้นเปียกได้ ตัวนี้ทำมาแบบ multifunction นะครับ ใช้ดีใช้ดีใช้ดีนะครับ แล้วก็มีความทนทานด้วยครับ เพราะว่ามีเป็นยางสอง compound นะครับ ส่วนกลางเนี่ยจะเป็นยางที่ ทนหน่อย แล้วก็ด้านข้างจะเป็นแบบยาง soft นะครับ เพื่อให้รองรับต่อการเข้าโค้งนะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็ ขึ้นมาที่ด้านบนดีกว่าอ่าตัวนี้ ชิ้นอะไหล่แต่งล่าสุดเลยก็จะเป็น กันสะบัดนะครับกันสะบัด แล้วก็ขาจับกันสะบัดนะครับตัวนี้ขาจับกันสะบัดเป็นงานของพี่โดเลสซิ่งนะครับพี่โดเลสซิ่งตัวนี้เป็นอลูมิเนียม อ่า ซี เอ็น ซี นะครับขึ้นรูป ซี เอ็น ซี นะครับสังเกตตัวนี้นะครับไม่ใช่งานกึ่งกลมนะครับ ไม่ใช่งานกึ่งกลมแล้วก็สอดน็อตขึ้นจากข้างบนลงล่างนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี ล็อกด้วยด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งขาจับตรงนี้มันจะแน่น มันจะแน่นถึงน็อตตรงนี้จะหลวมก็ช่างแต่ว่าขายังแน่นอยู่ตัวนี้ขายอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย ของพี่โดเลสซิ่งนะครับเป็นอลูมิเนียมเข้ารูปอย่างดีนะครับแล้วก็ ไดสีดำมาอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกันสะบัดกันสะบัดเป็นของ Racing Boy นะครับ อาร์ ซี บี นะฮะสีดำ สีดำก้านทองอ่าก้านทองแล้วกันสีดำก้านทองปรับได้ยี่สิบสองระดับนะครับเป็นของที่พอใช้นะครับไม่ได้แพงอะไรแล้วก็เป็นของแท้นะครับ ก็ปลอดภัยกันไป แล้วก็ตัวนี้เป็น กันรอย แผงคออ่ากันรอยแผงคอ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ตรงรุ่นนะครับกันรอยแผงคอ อ๋อตัวนี้ก็อยู่ที่ซื้อมาห้าร้อยนะครับประมาณห้าร้อยแล้วก็ตัวกันสะบัดนี่ สองพัน สองพันสองร้อย ครับตัวกันสะบัดแล้วก็มา อะไรชิ้นต่อไปเลยนะครับเป็น ปีกนี่ปีก winglet นะครับปีกตัวนี้เป็น winglet ทรง วี โฟร์ อาร์ นะครับนี่ เสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าเด็กๆเล่นกันอยู่นี่ <laughs> เป็นบรรยากาศธรรมชาติเรียวๆนะครับเป็นสนามเด็กเล่นหมู่บ้านผมเอง ก็อาจจะมีเสียงเด็กๆเข้ามาในกล้องบ้างไม่เป็นไรนะครับเป็นบรรยากาศอบอุ่นธรรมชาตินะครับตัวนี้เป็นปีก winglet ทรง วี โฟร์ อาร์ นะครับเรามาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าเห็นไหม ส่งเข้ารูปนะครับตัวนี้เป็นงานของ Magnum Racing Shop นะครับเป็นงานของ Magnum Racing Shop ของผมเองนะครับ สวยเข้ารูป สั่งซื้อได้นะครับเพื่อนๆสามารถติดได้ทุกรุ่นนะครับไม่ใช่เฉพาะ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เท่านั้นสามารถติดได้ทุกรุ่นเพราะว่าตัวนี้แปะเป็นกาวสองหน้านะครับเข้ารูปทำมาเข้ารูป อ่า เอาลองลองแล้วลองแล้ว นะครับ เป็นสีดำประกายมุกนะครับเห็นไหมครับเป็นสีดำประกายมุกถ้าดูดีจะเป็นประกายมุกนะครับทำสีดำประกายมุกมา อ่าปีกตัวนี้ขายอยู่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับตัวนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับชิวหน้าก็เป็นงานของ Magnum Racing Shop เหมือนกันนะครับเป็นงานของผมเองนี่ Magnum Racing Shop นะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับตัวนี้ อ่า เป็นสีสโมกเข้มนะครับสโมกดำนะครับอุดกระจกนะครับอุดกระจก อุดกระจก อุดกระจกตัวนี้ใส่มาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับอย่างที่ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยังไม่มีขายตัวนี้ใส่เป็นของ Ninja สี่ร้อย นะครับ อะไรหลายชิ้นของ Ninja สี่ร้อย เนี่ยสามารถใส่กันได้กับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะฮะเป็นของ Ninja สี่ร้อย ตัวนี้ก็ซื้อมาสามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ สามร้อยเก้าสิบบาท มาที่ด้านหน้ากันเลยนี่ ปีกช้อนแมลงเฮ้ยไม่ใช่เงี้ยงปลาดุกเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้เป็น วิงใต้ไฟนะครับเรียกว่าวิงใต้ไฟแล้วกัน หลายๆคนที่เรียกก็วิงใต้ไฟเป็นวิงใต้ไฟเป็น คาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับวิงใต้ไฟ ปีกช้อนแมลงนั่นเองโอ้โห แต่ว่าเป็นตรงรุ่นของ Ninja สี่ร้อยแล้วนะครับเป็นตรงรุ่นของ Ninja สี่ร้อยนะครับของ ZX ยี่สิบห้า ก็มีนะครับแต่ว่าทรงมันจะออก ผมชอบเป็นทรงแบบนี้มากกว่าผมชอบเป็นทรงที่มันยื่นๆออกมานะครับแล้วก็ ให้มันรับกับตัวโฉมหน้าเห็นไหมครับมันจะ slope เข้าเข้ารูปนะครับ ให้มันรับกับตัวเงี้ยงตัวนี้ครับออกมานี่คือผมชอบทรงนี้แหละตรงรุ่นก็มีแต่ว่าผมชอบทรงนี้นะฮะนี่ครับไม่ใช่ว่ามัน เอามาแปลงใส่อะไรเยอะแยะนะครับมันจะ slope เข้ากันกับตัว หน้ากากของเรา เนี่ย slope เข้ามารับนะครับ จะว่าไม่ตรงรุ่นก็ไม่ใช่นะครับมันรับสวยงามมากหน้ากากมันคล้ายๆกันนะครับกับ Ninja สี่ร้อย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงปิ้งปลานะครับที่แต่งระบบ Air โฟร์ ไปนะครับตัด ตัดยางที่ว่าหลีรูออกให้มันกว้างนะครับก็แต่งเป็นชุด Air โฟ ซิ่งนะครับตัวนี้ก็มีปากแต่ด้วยมีกองแต่งด้วยก็ ครบชุดอยู่ประมาณ พันปลายๆนะครับพันปลายๆก็เป็นปากแต่ของ ที เอ็ม เอ็ม Performance Racing Shop นะครับ อ่าแล้วก็ด้านหน้าก็จะมี ล้อทองเหมือนกันก็อธิบายไปแล้วเป็นล้อหน้าครับ Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับอ่า ยางกึ่งสนาม แล้วก็ wrap โช้คสติกเกอร์สีทองนะครับ wrap โช้คสติกเกอร์สีทอง ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเนียนกริบข้างในดูให้ดูข้างในสดๆเลย นี่แล้วก็มาจนถึงข้างบนนี่ครับทั้งลำนะครับ คือ wrap ทั้งลำเลยเป็นสติกเกอร์ติดโช้คนะครับสีทอง ไม่แพงครับตัวนี้ซื้อหลักร้อยนะครับร้อยกว่าบาทสองร้อยนี่แหละ เออแล้วก็เป็นไล่น็อตทองนะครับไล่น็อตทองที่ชิวแล้วก็ที่แฟริ่ง นิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็มาที่เนี่ยเมื่อกี้เห็นแล้วไอ้นี่กาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำของ Magnum Racing Shop อีกแล้วนะครับเป็นกาดหม้อน้ำผมเองตัวนี้เป็น วี หนึ่ง นะครับตัวนี้ วี หนึ่ง รูใหญ่ วี หนึ่ง รูใหญ่เนี่ยแต่ก่อนขายอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เจ้าแรกในประเทศไทยเลยครับเป็นสแตนเลสเป็นสแตนเลสนะครับ เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ ตัวนี้ วี หนึ่ง ยังไม่ใช่งานที่เป็นเงานะครับเป็นสามศูนย์สี่ธรรมดา ก็ วี หนึ่ง ก็ไม่ได้ผลิตไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็มี วี สอง นะครับ วี สอง รูจะเล็กลงนะครับขายอยู่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นกระจกเงานะฮะ อ่าสำหรับตัวกาดหม้อน้ำสวยๆกันไป ก็ตัวนี้ก็เป็น เบาะนะครับ เบาะนี้ไม่ใช่เบาะเดิมนะครับ เป็นผ้าเบาะก็เป็นผ้าเบาะใหม่นะครับ ตัวนี้เบาะเสริมขึ้น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ นี่วัดจากตรงนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้ว นี่ข้อนิ้วหนึ่งก็ประมาณหนึ่งนิ้วเราครับ อ่า ข้อนิ้วเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้ว เสริมไป หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ ข้อครึ่งนะครับนี่ เบาะเดิมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แบนๆมาอย่างนี้ อ่า ผมก็เสริมฟองน้ำขึ้นไปเพื่ออะไรเลยครับ เพื่อให้มันดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ เบาะก็จะสูงขึ้นเหมือนกับว่าเราขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ย ตัวแฮนด์มันก็จะโดนกดต่ำลงนะครับ ถ้านั่งก็สปอร์ตขึ้น แล้วก็ให้มันรองรับกับตัวต่อพักเท้านะครับ ที่เรายกระดับขึ้นแล้วก็เยื้องหลังลงมานะครับ ให้มัน เป็นระดับเดียวกันกับคล้ายๆเกียร์โยงนะครับ เหมือนเราใส่เกียร์โยงนั่นแหละ นี่นะครับ อ่า ทำสีดำพอทุกคนมาตัวต่อพักเท้านะครับ แล้วก็ อ่า ตัว อ่า ก้าน ก้านเกียร์นะฮะ นี่เสริมเข้าไปชุดนี้นะครับ ขายอยู่ที่เป็นงานแมกนัมเรซซิ่งช็อปนะครับ นี่โลโก้ขายอยู่ที่ วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมเข้ารูปนะครับ นี่ แล้วก็ตอนนี้ ของหมดนะครับ วี หนึ่ง ตอนนี้ที่ผลิตออกมาคือ วี สอง นะครับ วี สอง จะเป็นงานที่จะเป็นเหล็ก อ่า งานเหล็ก หนาถึง แปด มิล รับรองว่าแข็งแรงแน่นอนเพื่อนๆ ใช้รูปทรงเดียวกันนี่แหละ เข้ารูปเหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่าเป็นเหล็กราคาลดลงนะครับ สีดำเหลือ แปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็เอ้ย ตีนเป็ดนี่ ตีนเป็ด ตีนเป็ด ตีนเป็ดฟาเกียร์นะครับ ตรงรุ่น นะ ตีนเป็ด สีทองนะครับ ใส่ทำไมเลยครับ ตีนเป็ด นี่เลย ยางใหญ่ขึ้นนะครับ ยางใหญ่ขึ้น สูงขึ้น ยางใหญ่ขึ้น สูงขึ้น แล้วทีนี้รถมันอ่ะ จะสูง แล้วเวลาเราตั้งขาตั้งรถมันจะเอียงเยอะ ผมก็เลยใส่ตีนเป็ด เพื่อให้มันรองขึ้นมาได้ความสูงของขาตั้งเพิ่มขึ้นมาอีก เวลาตั้งรถมันจะไม่เอียงเยอะนะครับ นี่แหละก็เลยใส่ตีนเป็ดมานะครับ นี่ แล้วก็นี่เป็นสติกเกอร์ดันลอป นี่เป็นอะไรแต่งไหมครับนี่ ถือว่าเป็นอะไรแต่งใช่ไหม <laughs> เออ นี่เป็นสติกเกอร์ดันลอปนะครับ ติดสวิงอาร์ม โอเคครับเพื่อนๆจบไปแล้วสำหรับสำหรับการรีวิวเจ้างูเขียวผมเองก็มีอะไรแต่งก็ประมาณนี้นะครับ พวกอะไรแต่งต่างๆ อันไหนที่ผมจำราคาได้ก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ก็เลย อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่ามันมีอะไรแต่งอะไรบ้าง แล้วก็ เป็นแนวทางในการแต่งแล้วกันเจ้างูเขียว ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ผมขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนชิ้นไหนที่ผมอธิบายไม่หมดหรือว่ายังไม่ได้บอกราคาหรือยังไม่ได้บอกแหล่งที่มาก็สอบถามเข้ามาทางคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบเพื่อนๆ จะพยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่า อยากจะให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนั่นแหละ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆเอาไปเป็น แนวทางเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับอะไรแต่งแล้วกันอ่าโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ